สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน มาพบกับพี่อุ๋ยนะคะสำหรับหัวข้อในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของ decan หรือว่า คนสามกลุ่มที่เราจะแบ่งตามองศานะคะ ของราศีต่างๆ ซึ่งในอาทิตย์นี้เราจะพูดถึงกรกฎสิงห์แล้วก็กัน เอาละค่ะ วันนี้เรามา รู้จักกับชาวราศีกรกฎให้ดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่านะคะ โดยที่เราแบ่งราศีเนี่ยค่ะ เราจะสามารถ apply ความรู้เนี้ยค่ะ ได้กับทุกดาว หรือว่าเส้นขอบบ้านได้เลยนะคะ เช่น เอ ซี ไอ ซี ดี ซี เอ็ม ซี หรือว่าบ้านหนึ่ง สี่ เจ็ดสิบนะคะ จุดสำคัญสำคัญของเรา เอ่อ ราหู เสาโหนด นอตโหนด ต่างๆเนี่ยค่ะ เราสามารถเอากลุ่ม สาม กลุ่มเนี่ย เอาไป apply ได้ แต่ว่าพี่อุ๋ยเนี่ยจะเน้นไปที่พระอาทิตย์เนาะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้มากที่สุดนะคะ ใน ในเจ้าชะตา เจ้าชะตาจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นราศีของพระอาทิตย์มากที่สุด แล้วเวลาดูดวงอะไรเงี้ย หมอดูเขาก็จะมักจะดูจากราศีของพระอาทิตย์เป็นหลักนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่อุ๋ยนะคะ รบกวนทำให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยๆกันเม้น แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่ว่า เอ่อ YouTube เนี่ยเขาก็จะได้เห็นว่าโอเค ช่องนี้มี interact แล้วก็จะได้โปรโมท วิดีโอของเราได้ เพิ่มขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เรามาพูดถึงพระอาทิตย์ ถ้าพระอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในราศีกรกฎ ซึ่งมันจะเป็นกลุ่มราศี คาร์ดินัลที่เรียกว่าผู้นำนะคะ กลุ่มผู้นำเนี่ยก็จะมีกรกฎ เมษ ตุล มกร ซึ่งทำไมถึงเป็นผู้นำ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เป็น เริ่มต้นของหน้าร้อนพอดี อ่า หน้าร้อนเนี่ยก็จะเป็นกรกฎสิงห์กันนะคะ และกลุ่มแรกก็คือคนที่ คนที่เป็นคาร์ดินัลเนี่ย จะเป็นผู้ริเริ่ม อ่ะ เขาจะชอบริเริ่มทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองไม่ต้องมีใครมาบอกมาสั่งเขา มีความคิดแนวคิดเป็นของตัวเองนะคะ สำหรับพระอาทิตย์ในราศีกรกฎเนี่ยก็จะเป็นเน้นเรื่องบ้านและครอบครัว เนื่องจากว่า ดาวประจำราศีนี้คือพระจันทร์ พระจันทร์คือผู้ดูแลถูกไหม พระจันทร์เนี่ยเขาเป็นบริวารของโลก อยู่ใกล้ชิดโลกที่สุดแล้วก็ไม่หมุนรอบตัวเองด้วยนะ เขาคือหันหน้าเข้าหาโลกอย่างเดียวเลย ก็คือดูแลฉันดูแลจ้องเธออยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ ชาวราศีกรกฎนะคะ พระอาทิตย์ในกรกฎหรือว่าพระจันทร์หรือว่าลัคนาก็ตามเลย จะรักบ้านรักครอบครัว ครอบครัวเนี่ยสำคัญมากๆ มีความห่วงใยอบอ้อมอารี ดูแลและทนุถนอมคนที่เขารัก แล้วก็ยึดติดอยู่กับอดีตมากเลยนะคะ อย่างไม่ไม่ใช่ไม่เชิงว่าไม่ move on นะ แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่คุ้นเคย สิ่งที่เคยทำ อันเนี้ยจะอยากทำมากกว่าลองสิ่งใหม่ๆ โอเคไหม มีมารยาทนะคะ นุ่มนวลตามสไตล์พระจันทร์เนาะ นุ่มนวลอ่อนโยน มีมารยาท แล้วก็ถ้าคุ้นเคยกับใครแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยน เช่นเพื่อนหรือแฟน หรือว่ารูทีนอะไรที่เราทำบ่อยๆเนี่ย เขาก็จะชอบทำสิ่งที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้ว เป็นคนที่ดูไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครเลยนะคะ แต่ว่าความขี้น้อยใจเนี่ยจะมีสูงมาก คือลองได้เรียกตัวเองว่ากรกฎเมื่อไหร่เนี่ย คือขี้น้อยใจมาก เพราะว่าธาตุน้ำด้วยเนาะ ธาตุน้ำคาร์ดินัล ก็เลยทำให้รู้สึกกระทบง่าย แบบบางทีคนอื่นทำอะไรที่แบบไม่ได้คิดอะไรเลยที่ว่าจะทำร้ายเขา แต่เขาสามารถ <laughs> เขาสามารถรู้สึกน้อยใจได้แม้ถ้าถ้ามีอะไรมากระทบอะนะคะ นิดหน่อย แล้วก็เรื่องเงินทองเนี่ยเขาก็จะระมัดระวังนะคะ ตามสไตล์คุณแม่ แต่ผู้ชายด้วยนะคะ ไม่ได้ว่าเขาจะเป็นคุณแม่นะ แต่แบบเหมือนกับเขาห่วง ห่วงบ้านห่วงครอบครัว ก็เลยเก็บเงินเอาไว้เพื่อที่จะให้ครอบครัวของตัวเอง สำหรับสาวๆราศีกรกฎเนี่ย ถ้าพระอาทิตย์อยู่ในกรกฎ เขาจะชอบผู้ชายที่เป็น Family Man นะคะ ก็คือรักครอบครัวเช่นเดียวกับเขา เอาละค่ะ เราจะแบ่งคนราศีกรกฎเป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นควบคุมโดยพระจันทร์ กลุ่มสองควบคุมโดยพลูโต ถ้าเป็นสมัยใหม่นะ ถ้าเป็นยังไม่สมัยใหม่ก็จะเป็นดาวอังคารนะคะ เพราะว่าราศีพิจิกก็จะเป็นกลุ่มสองนะคะ ส่วนกลุ่มสามก็จะเป็นราศีมีน เอ่อ เป็นแบบกรกฎมีน ก็คือควบคุมโดยเนปจูนหรือว่าพฤหัส ซึ่งจะทำให้เกิดช่วงไหนเนี่ยจะมี character ที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อย โอเค สำหรับผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง คือแล้วแต่ปีเนาะ มันจะเริ่มต้นพระอาทิตย์เข้าศูนย์องศากรกฎเนี่ยไม่เหมือนกัน บางปีก็ ยี่สิบเอ็ด บางปีก็ ยี่สิบสอง นะ คุณไปดูปีของตัวเอง ยี่สิบเอ็ด หรือว่า ยี่สิบสอง ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน เขาจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน แล้วก็ชอบเรื่องธุรกิจนะคะ เรื่องเงินทองจัดการ มีความเป็นคุณแม่สูงกับทุกคนเลยนะคะ คนที่รู้จักเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้ดูแลเก่งมากเลย รักบ้านของตัวเองนะคะ ชอบอยู่บ้านอยู่ติดบ้าน ถ้าสมมติว่าเกิดในข้างขึ้น พลังจะสูง แต่ถ้าเกิดในข้างแรม อาจจะพลังน้อยกว่านิดนึงเนาะ เพราะว่าแสงของพระจันทร์เนี่ยเขาจะเริ่มหรี่ลงแล้วอะ แล้วก็ เป็นคนเซนซิทีฟมากๆเลย กระทบง่าย ตอนเด็กๆเนี่ยจะขี้อายนะคะ โตมาก็อาจจะลดน้อยลง แต่ความโรแมนติกเนี่ยมีสูงมาก แล้วถ้ารักใครเนี่ยก็จะทุ่มเทให้กับคนคนนั้น ค่อนข้าง private ก็หมายถึงว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว ไม่ค่อยอยากเป็นที่รู้จัก ไม่ค่อยอยากให้ใครมาแบบ มา ให้ตัวเองเป็นจุดเด่นหรือว่า put on spot นะคะ เขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเขาเชื่ออะไรแล้ว เชื่อมั่นในสิ่งใดแล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนใจนะคะ ค่อนข้างดื้อพอสมควรเลย รักคนง่ายนะคะ แล้วก็มีความน่ารักเป็นของตัวเอง น่ารักในลักษณะของ ความเป็นพระจันทร์เนี่ย จะทำให้เขาดูเป็นเด็กๆ ดู innocent ดูน่ารัก มีเสน่ห์นะคะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ติดบ้านจึงทำให้อยากจะทำงานที่บ้านนะคะ แล้วค่อนข้างเพ้อฝันพอสมควรเลยเนาะ มีการฝันกลางวันบ่อยๆ ต้องการความรักอย่างมาก ฉันขาดความรักไม่ได้ แม้จะเป็นความรักจากเพื่อน ฉันก็ต้องการ แล้วก็สามารถให้ความรักกับคนอื่นได้นะ แต่ว่าก็ เอ่อ ยังไงอะ เวลา ไม่พอใจอะ ก็จะ ทำเป็นเย็นช้าได้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ทำไมกลุ่มเนี้ยเขาจะไม่ค่อยมีบุตร ไม่ค่อยอยากมีลูก หรือถ้ามีก็มีแค่คนเดียว อยากได้ความโรแมนติกในชีวิตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น คน คนอื่นอาจจะเข้าใจเขายากนิดนึง เขาต้องการการปกป้องดูแลนะคะ มีความเก่งทางด้านการเงิน แล้วก็ถ้าจะโน้มน้าวใครเนี่ย ก็จะทำ สามารถทำได้ดี กลุ่มสองนะคะ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพิจิกนะคะ ก็จะเป็น กรกฎพิจิกละกัน จึงทำให้มีความคล้ายพิจิกอยู่บ้าง มีความเป็นกรกฎนั่นแหละ แต่จะมีความลึกลับลึกซึ้ง แล้วก็ ความรุนแรงทางอารมณ์เนี่ยก็จะสูงกว่ากลุ่มอื่นนะคะ ค่อนข้างขี้หึงขี้หวงเลย แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมารู้เรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่อยากจะเป็นที่รู้จัก ถ้าทำอะไรแล้วไม่มีใครรู้ได้เนี่ย เขาก็จะทำ ดื้อ ดื้อกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะ และถ้าลงว่าจะเอาอะไรหรือทำอะไรแล้วก็จะทำไม่หยุด ในเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเนี่ยเขาก็จะแอคทีฟเนาะเขาก็จะรับผิดชอบ เรื่องที่บ้านหรือว่าเรื่องครอบครัวตัวเองเนี่ย เขาก็จะไม่ไม่ ไม่ท้อถอยนะคะ เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำ ชอบใครชอบคนที่แปลกๆไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยถ้ามีเวลาว่างก็จะชอบทำสิ่งแปลกๆด้วย คือคนอื่นไม่ทำแต่ตัวเองรู้สึกว่ามันน่าสนใจ มีโลกส่วนตัวนะที่ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่ง แล้วเป็นคนที่สะสมของด้วย เช่นถ้าชอบอะไรแล้วเนี่ยก็จะแบบ สะสมแต่สิ่งนั้น คนที่จะทำให้เขาชอบเนี่ยนอกจากแปลกๆแล้วก็ยังจะต้องหลุดหลุดขอบหลุดขั้วนะคะ แล้วยิ่งมีความ dark มากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะยิ่งชอบ เอ่อ บางครั้ง ถ้าอยากได้อะไรหรือชอบทำอะไรก็จะทำอยู่นั่นจนกลายเป็น โอ ซี ดี นะคะ ก็คือเหมือนกับ ทำไม่หยุดหรือว่ามีเป็นโรควิตกกังวลนิดนึง ก็ระวังแนวโน้มที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย อืม มีความเดือดร้อนนะ เนื่องจากว่า อารมณ์มันจะค่อนข้างรุนแรงกว่ากลุ่มอื่นนะคะ กลุ่มสามนะคะ ก็คือ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม อ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้บอกวันที่เนาะ หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคมนะคะ กลุ่มสามเนี่ย สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับอิทธิพลจาก ราศีมีน หรือว่าดาวพฤหัส จึงทำให้เขาเนี่ยมีความแบบ ชอบท่องเที่ยวเดินทางเนาะ พฤหัสเนี่ยก็ชอบศึกษาหาความรู้ท่องเที่ยวเดินทางไปเรื่อยๆ จึงไม่ค่อยอยู่นิ่งสักเท่าไหร่นะคะ มีสเกจวลเนี่ยค่อนข้างจะแน่นเลย ทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา ชอบพูดชอบคุยกับคนอื่นนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ทำมีมีความ ดึงดูดเงิน จึงมีเงินเข้าตลอดเวลานะคะ แล้วก็ เขาก็ไม่ใช่คนขี้งกขี้หวงอะไรนะ แถมยังชอบเรื่องศาสนาและจิตวิญญาณ มีความเป็นศิลปะสูงนะคะ แต่ว่าชีวิตเขาอาจจะไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ คือ มันสนใจไปหมดเลย ก็เลยเดี๋ยวก็ทำนู่นเดี๋ยวก็ทำนี่ จึงต้องการใครบางคนที่จะมาเป็นหลักให้กับชีวิตเขา มาจัดระเบียบให้ชีวิตเขานะคะ และเขา แต่ว่าถึงไม่มีแฟนอ่ะ เขาก็อยู่คนเดียวได้ และชอบทำงานเบื้องหลัง ไม่ชอบให้ออกหน้าหรือใครมาแบบพูดถึงเยอะๆ มีอารมณ์ที่แบบ ลึกซึ้งนะคะ แล้วก็ช่างสังเกตด้วย บางทีก็อาจจะ คุมคนอื่นให้ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการบ้างนะคะ ความเป็น โอ ซี ดี หรือว่าย้ำคิดย้ำทำหรือทำอะไรไม่หยุดเนี่ย ก็จะคล้ายกลุ่มสองเลยนะคะ ทีนี้ เอ่ออาจจะเป็นกลุ่มที่ชอบให้คำแนะนำคนอื่นเนาะ แบบเห็นอะไรหรือใครทำอะไรเนี่ยก็จะเข้าไปเสนอ คำแนะนำให้ให้กับคนคนนั้นแม้ว่าคนนั้นเขาจะไม่ได้ขอนะคะหรือหรือว่าอาจจะมีการ เอ่อวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้บ้าง คู่ครองที่อยากได้ก็คือจะต้องมีความมั่นคงให้เขาเพราะเขาค่อนข้างจะ เอ่อไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายชีวิตเขาจะวุ่นวายอารมณ์ก็จะสวิงเหวี่ยงไปมา อยากได้ความตื่นเต้น โอเคนะคะต่อมานะคะเราจะเอาพระอาทิตย์เนี่ยมารวมกับลัคนา ลัคนาก็มีอีกสิบสองราศีถูกไหมคนเรามนุษย์เราอ่ะจึงมีความซับซ้อน เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูฉากหน้าของเขาดีกว่า Ascendant หรือลัคนาเนี่ยคือฉากหน้าที่เขาจะ เผยให้เห็นเวลารู้จักกับใครเป็นครั้งแรก เนาะเวลาที่ยังไม่รู้จักคนคนหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นคนคนนั้นน่ะด้วยราศีของลัคนาของเขานะคะ จึงจริงๆแล้วถ้าอยากจะรู้จักราศีของพระอาทิตย์จริงต้องรู้จักเขา เอ่อ ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะเปิดเผยตัวเองออกมา โอเคถ้าสมมติว่าพระอาทิตย์กรกฎลัคนาเมษนะคะก็จะทำให้พระอาทิตย์เนี่ยฉากลัคนาโอเคไหมเพราะว่ามันเป็นราศีคาร์ดินัลเหมือนกัน จึงทำให้พระอาทิตย์จะไปอยู่เรือนสี่ ซึ่งเป็นที่ที่พระอาทิตย์ไม่ค่อยชอบถูกไหมมันไม่ค่อยฉายแสงเท่าไหร่แล้วคนลัคนาเมษเนี่ยเขาจะใจร้อนหัวร้อนเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าตัวเองจริงๆแล้วเป็นคนใจเย็นแล้วก็ ขี้แบบ ขี้ private อะ <laughs> ขี้ ขี้กลัวหรือว่ายังไงดีเออไม่ชอบให้ใครมายุ่งฉันอยากอยู่บ้านเพราะฉะนั้นจึงมีความขัดแย้งกันในตัวเองนะคะ แล้วก็ บางทีก็อยากจะเข้าสังคมแต่หลายๆครั้งก็อยากอยู่บ้านจึงอารมณ์เนี่ยก็ตัวเองยังไม่เข้าใจตัวเองเลยแล้วถ้ามีความรักเนี่ย ก็จะขัดแย้งกันแบบ หมายถึงคุณคู่เขาก็จะงงๆอะนะว่าตกลงเธอชอบออกข้างนอกหรือเธอชอบอยู่บ้านหรือเธอชอบอะไรชอบชอบอยู่คนเดียวหรือเธอชอบอยู่กับฉันก็จะงงนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยมีความมั่นคงสักเท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ใช่ตัวเองนะแต่หมายถึงว่ามองหาความมั่นคงเพราะว่าตัวเองรู้สึกว่ายังขาดอยู่นะคะ ถ้าถ้ามีคู่ครองเนี่ยต้องให้เขามาเป็นคนที่ มองโลกอย่างเป็นกลางให้คุณเพราะว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจะมองโลกอย่างไม่เป็นกลางนะก็คือยึดถือเอาตัวเองเป็นหลักแต่ความดีก็คือว่า ทำอะไรแล้วจะไม่หยุด จนกว่าจะสำเร็จ แล้วอาจจะขี้หงุดหงิดนะคะและถ้าสมมติทำอาชีพเป็น ศัลยแพทย์ <laughs> surgeon ต้องเป็นศัลยแพทย์ อาจจะเป็นได้ดีนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นก็เนาะมันค่อนข้างจะ <laughs> เป็นเฉพาะทางเกินไปนะคะ แล้วก็ต้องเรียนนานเลย ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้แค่เฉพาะคนเท่านั้น อ๋อ เวลาเห็นตัวเข้มก็แปลว่าเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนในกลุ่มนี้นะคะ persevering ก็คือคนที่ไม่ล้มเลิกง่ายๆ ทำไปจนสำเร็จ อ่า ถ้าเขาลัคนาทอรัสล่ะคะ ก็ก็จะมีความเป็นธาตุดินผสมธาตุน้ำถูกไหม ธาตุดินเนี่ยจะทำให้เขาเป็นคนมั่นคงนะคะ แล้วก็ชอบอะไรรู้ไหม ชอบกิน เนี่ยคำนี้ค่ะ gourmand เนี่ยแปลว่า นักชิม แล้วก็นักทำด้วยนะ ทำอาหารเก่งเป็นนักชิมจึง อาจจะมีความอ้วนน้ำหนักเกินเยอะนะคะ เป็นไม่ค่อย complicate เท่าไหร่เนาะ ถ้าเทียบกับลัคนาอื่นๆแล้วว่าลัคลัคนาพฤษภเนี่ยเขาจะแบบ อย่างที่เห็นเลยนะ you get what you see what you see is what you get จึงทำให้เอ่อเป็นคนที่กลุ่มคนที่ค่อนข้างเชื่อถือไว้ใจได้นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์รักธรรมชาติ รักครอบครัว เอ่อก็เรื่องกินเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นความสุขของเขา ถ้าลัคนามิถุนบ้างละมิถุนก็จะเป็นพวกที่เข้าสังคมเก่งคุยเก่งใช่ไหมคะ จึงทำให้เป็นคนที่ปรับตัวง่าย แล้วก็อาจจะขี้เบื่อสักเล็กน้อยนะคะ มีความเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา มีความมีเสน่ห์ เอ่อ ความที่เขาแบบไม่คิดมากเนาะ แต่ ความ Cancer เนี่ย มิถุนาแล้วก็กรกฎาเนาะ แสดงว่าพระอาทิตย์อยู่เรือนสอง ความ Cancer ก็จะทำให้เขาเป็นคนค่อนข้าง sensitive เหมือนกันนะคะ เอ่อ ขี้งอน ขี้น้อยใจ แล้วก็กว่าจะ ลงเอยกับใครเนี่ย ก็จะยากนิดนึงนะคะ เจมินายเขาเขาพ่อ พวงมาลัย แม่พวงมาลัยอยู่แล้ว คือ ชอบคุยชอบเตาะไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็คิดว่าชีวิตโสดเนี่ย น่าจะสนุกกว่าชีวิตสมรสนะคะ แล้วก็ เข้าสังคมง่าย บางครั้งก็อาจจะมี การซึมเศร้าบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆเราก็ไฮ อยู่ดีๆเราก็โล ความที่ ความเป็นลมกับความเป็นน้ำมันขัดแย้งกัน ลมก็คือ เอ่อลัคนามิถุน ส่วนน้ำก็คืออาทิตย์กรกฎนะคะ อ่ะแล้วถ้าพระอาทิตย์อยู่บ้านหนึ่งล่ะ พระอาทิตย์ก็กรกฎ ลัคนาก็กรกฎ ก็แบบว่าซุปเปอร์กรกฎเลยนะคะ และยิ่งถ้าเป็น เอ่อ decan แรกอีก โอ้โห triple กรกฎเข้าไปใหญ่ จึง พระจันทร์เนี่ย ความความเป็นพระจันทร์เนี่ย เขาก็จะสูงมาก และ อารมณ์ของเขาแล้วก็ ความขึ้นขึ้นลงลงเขาจะเปลี่ยนไปตามพระจันทร์นะคะ หมายความว่า ถ้าวันไหนพระจันทร์เต็มดวงเขาจะ alert เขาจะ high เขาจะมีความแบบกระตือรือร้นฮึกเหิมเนื่องจากพลังเขาจะสูง ถ้าเป็นคืนเดือนดับอย่างวันนี้วันที่สิบสามพฤศจิกายนเนี่ยปีหกหก วันนี้เป็นเดือนดับ ชาวลัคนากรกฎพระอาทิตย์กรกฎเขาก็จะ รู้สึกว่าแอบแอบอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่อยากไปไหนนะคะก็คือ energy เขาจะน้อยน้อยไปนิดนึง withdraw ค่ะก็คือไม่พอใจปุ๊บเอาหายไปไหนแล้ว <laughs> เราจะไม่บอกใครด้วยนะว่าฉันไม่พอใจแต่ว่าเขาจะหลบไปร้องไห้เงียบๆคนเดียวนะคะมีจินตนาการสูงมาก เซนซิทีฟมากอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงสูงมาก พอเราจินตนาการสูงเราควรจะไปทำอาชีพที่ใช้จินตนาการเยอะๆนะอย่างเช่นนักแต่งเพลงนักแต่ง วรรณกรรมอะไรเลยนะคะแบบ อืม มีจินตนาการสูงเนี่ยดีนะคะคือคนไม่ใช่ทุกคนที่จะมีจินตนาการมากขนาดนี้ เรื่องเงินก็เก่งด้วย แล้วก็มีความเป็นศิลปินศิลปะเนี่ยสูงมากนะคะ ต่อมานะคะถ้า ลัคนาสิงห์แปลว่าพระอาทิตย์เขาอยู่ที่เรือนสิบสองถูกไหมกรกฎาแล้วก็มาสิงหา บ้านหนึ่งเป็นสิงห์เพราะฉะนั้น พระอาทิตย์ก็จะไปอยู่ที่เรือนสิบสองจึง ทำให้ เอ่อจริงๆแล้วไม่ค่อย รู้ตัวเองสักเท่าไหร่นะคะต้องไปดูพระอาทิตย์ในสิบสองราสิบสองเรือนชะตานะพี่แปะไว้ข้างล่างแล้ว ชาวสิงห์เนี่ยลัคนาสิงห์เนี่ยเขาจะชอบเป็นจุดสนใจ แต่พระอาทิตย์ไปอยู่เรือนสิบสองไม่ชอบเป็นจุดสนใจอ้าวมีความขัดแย้งแล้วถูกไหมแต่ก็ต้องดูว่า อะไรมันโดดเด่นกว่ากันนะนะ คือเจอใครเป็นครั้งแรกเขาก็จะชอบแบบแสดงออกให้เป็นที่รู้จักเป็นที่สนใจ เอ่อแล้วก็มีความหยิ่งในตัวเองนะคะ มีดึงดูดเงินด้วยดึงดูดเงินไม่พอดึงดูดดราม่าเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็ใจดี อาจจะมีหน้าตาที่สวยงามหรือว่าหล่อเหลามากเลย ชอบเป็นที่รู้จักในวงสังคมนะคะแล้วก็ร่ำรวยเป็นมีมีความมีอารมณ์ขันด้วยค่ะ โอเคถ้าเป็นลัคนาการละจ๊ะแล้วถ้าลัคนาการแล้วพระอาทิตย์อยู่ในกรกฎพระอาทิตย์ก็จะอยู่เรือนสิบเอ็ดถูกไหมคะก็จะเป็นเรื่องของ เพื่อสังคมเพื่อมวลชน แล้วคนลัคนากันเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยกระโตกกระตากนะเขาจะ ขี้อายดูแล้วขี้อายแต่เขาไม่ใช่คนขี้อายนะคะแต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ แหมจะพูดเยอะกระโตกกระตากสักเท่าไหร่ เอออาจจะเวลาไม่พอใจอะไรเขาจะหายไปหลบไปเลย แล้ว ทุ่มเทมาก perfectionist มากเวลาทำงาน เป็นนักทำ ทำแล้วก็จะทำจนกว่าจะมันจะไม่มีที่ติ จึงใช้เวลานานๆในการทำอะไรนะคะ เพราะเขาเป็น perfectionist แล้วก็ทุ่มเทด้วย ไม่ชอบอยู่ในสปอตไลท์ ไม่ชอบให้ใครมาให้ความสำคัญหรือให้ความสนใจเยอะมาก ชอบอยู่ที่บ้านมากกว่านะคะ มีความเป็น เอ่อ มีความซื่อสัตย์มาก เวลารักใครแล้วก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนใจ ไม่ชอบที่ที่เสียงดัง ไม่ชอบความอึกทึกคึกโครม แล้วก็จะหงุดหงิดนะคะ ถ้าเห็นอะไรเละที่มันผิดไปจากระเบียบสักนิดนึงอ่ะ เขาก็จะแบบพูด เอ่อ แบบจุกจิกอะ สไตล์ สไตล์ราศีกันนะคะ ชอบงานบริหาร แล้วก็พลังงานของคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสูงนักนะ เพราะว่ามันเป็นดินบวกน้ำนะคะ เว้นแต่ว่า ใน ในดวงชะตาจะมีธาตุไฟมาเสริม แต่ถ้าไฟก็น้อยอีก แล้วยังเป็นแบบดินบวกน้ำอีก ก็อาจจะต้อง อาจจะต้องพักผ่อนเยอะๆหน่อย เพราะว่าคุณน่ะมีแนวโน้มว่าจะทำงานหนักเกินไป ประหยัดแล้วก็ใช้จ่ายเงินอย่าง อย่างมีสติ ถ้าลัคนาตุลนะคะ จะเป็นธาตุลมเนาะ แล้วก็เป็น กลุ่มที่เข้าสังคมเก่งเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้ง จึง เป็นคนที่ทำยังไงก็ได้ให้ ที่ที่เขาอยู่หรือเพื่อนๆเขาเนี่ยมีความกลมเกลียว เขาจะเป็น เขาจะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย นี่คือลักษณะของตุล แล้วก็ความเป็นกรกฎก็คือธาตุน้ำเนาะ ก็จะยิ่งอ่อนโยน อ่อนโยนไกล่เกลี่ย เข้าใจไหม คืออยู่ด้วยแล้วเราจะสบายใจ ชอบความ สนุกสนาน คืออะไรที่เป็นบันเทิงเนี่ยเขาจะชอบนะคะ แต่ถ้ามาพูดเรื่องความรักเนี่ย ความที่ เอ่อ เป็นธาตุลมเนาะ ก็จะเปลี่ยนแปลงง่ายนะ คือตอนแรกเราบอกว่า รักใครแล้วรักจริงถูกไหม ชาวกรกฎทั่วไปอะ แต่ไม่ อาจจะใช้ไม่ได้กับลัคนาตุลนะ เพราะลัคนาตุลเนี่ยเขาก็จะเสน่ห์ เสน่ห์เขาแรง เขาจะหวานไปทั่ว จึงมีคนมาชอบเยอะ แล้วพอมาชอบเยอะเนี่ยก็เลย อ่า ไม่รู้จะรักใครดีรักไปหมดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ชอบมากเลยก็คือชอบอ่าน เอ่อ วรรณกรรมต่างๆ อาจจะเป็นนักเขียนได้ด้วย ต่อมานะคะ ถ้าลัคนาพิจิก ความลึกลับก็มาเต็ม เพราะว่าเป็นน้ำบวกน้ำ น้ำ มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เอ่อ คนที่มีธาตุน้ำสูงเนี่ย เขาจะ เขาจะมีความอ่อนโยนแล้วก็ลึกลับน่าค้นหาคนอื่นเนี่ยมองมาแล้วแบบอุ้ย อยากรู้จักเธอจังเลยแล้วเขาก็จะไม่อยากให้รู้จักไงมันก็ยิ่งน่าสนใจเขาไปใหญ่เนาะ แต่ว่า อารมณ์ของเขาเนี่ยมันมันค่อนข้าง ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็รุนแรงนะคะเขาก็เลยไม่ค่อย อยากจะให้ใครมาเข้าใกล้สักเท่าไหร่กลัวว่ารู้จักตัวจริงแล้วจะแบบเธอจะกลัวฉัน <laughs> จะมีเอ่อ เหตุการณ์อะไรที่มันแบบ มันมันไม่มันจะดราม่านิดนึงในชีวิตนะคะที่คนอื่นเขาไม่เจอแต่คุณอาจจะเจอ คุณก็จะชอบความเป็นคนรักแรงเนาะ รักแรงเกลียดแกแรงหลงแรงนะคะ ชอบสิ่งที่เป็นความลับ เอ่อถ้าถ้าจะรวยจะได้เงินมรดก เงินคนอื่นเนี่ยจะมี มานะคะ ต่อมาถ้าลัคนาธนูค่ะธนูธนูคือไฟ แล้วกรกฎคือน้ำไม่เข้ากันแต่อย่างไรก็ตาม ความเป็นธนูจะทำให้เขาเนี่ยชอบเดินทาง จะอยู่ไม่ติดบ้าน แต่ กรกฎก็จะชอบรักบ้านก็จะเอ๊ะงงๆนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไม่อยู่ ให้ระวังเอ่อ เรื่องตับนะคะไม่รู้ทำไมคนอื่นไม่พูด เอ่อลัคนาอื่นไม่พูดต้องมาพูดเรื่องลัคนาธนูเท่านั้น เอ่อจะมีอาจจะมีปัญหาเรื่องตับและถ้ามีความรักคุณก็จะแบบ ก็จะ ลงหลักปักฐานยากมันจะไม่มันจะไม่ง่าย มันจะมีความแบบเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนใจนะคะ มีคนมารักเยอะเนาะธนูเขาจะมีเสน่ห์ความที่เขาตลกไงแล้วเขาก็ มีความรู้เยอะอะค่ะ ก็อาจจะมีความรักหลายครั้งนิดนึง อ่ะลัคนามกรบ้างนะจ๊ะมกรนี่ก็เรื่องของการทำงานแล้วก็เรากดอยู่ตรงข้ามมกรแปลว่าพระอาทิตย์คุณอยู่ในเรือนเจ็ดถูกไหม จึง ค่อนข้างที่จะสันโดษนะคะ สันโดษมีความเซนซิทีฟสูงปกป้องตัวเองรู้สึกว่าทำไมไม่ค่อยมีใครเข้าใจฉัน ถ้ามี แฟน มักจะไม่ได้บอกว่าทุกคนนะแต่มักจะ มีอายุที่ห่างกันมาก huge ด้วยนะห่างกันเยอะแบบเกินสิบปีขึ้นไปนะคะแฟนคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือชายชายหญิงหญิงก็ได้เหมือนกับเพราะว่าแคปริคอนเขาดาวเสาร์ไง เสร็จแล้วกรกฎเขาเป็นพระจันทร์เนี่ยมันจะมีความแบบ คนหนึ่งเป็นเด็กอีกคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่โอเคนะคะ แล้ว ครอบครัวเนี่ยก็อาจจะไม่สนับสนุนความรักของคุณนะคะเมื่อวัยเด็กอาจจะมีความลำบากเกิดขึ้น มีมีวัยเด็กที่ไม่ได้สบายสักเท่าไหร่ แล้วแคปริคอนเขาเป็นเรื่องของธุรกิจเพราะฉะนั้นคุณก็จะอาจจะมีหัวการค้านิดนึง ต่อมานะคะ ลัคนากุม ลัคนากุมเป็นธาตุลม แล้วก็ complicate กุมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบอยู่ห่างๆคนอื่น แต่กรกฎชอบอยู่ใกล้ เอาละสิ <laughs> มันจะมีความขัดแย้งนะคะ บางครั้งคุณจะดูแบบดูห่างเหิน อ่า โดยเฉพาะครั้งแรกที่เจอคือลัคนาถูกไหม ครั้งแรกที่เจอคนจะรู้สึกว่า เอ้ย คุณดู detach เนาะ แบบไม่ ไม่ ไม่ยึดติด ไม่อะไรเลย แต่ในตัวตนจริงๆ คือฉันรักบ้าน ฉันรักครอบครัว และถ้ามีคนรักฉันจะติด เออ ก็เลย complicate นะคะ คู่ครองก็จะงง เดี๋ยวเธอห่าง เดี๋ยวเธอติด อะไรเนี่ย งงไปหมด เอ่อ อารมณ์ก็จะเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลง ความการเงินเนี่ย ถ้ารวยอยู่ก็อาจจะมีการสูญเสียเงิน แต่ถ้าจนอยู่ก็เป็นไปได้ว่าจะอยู่ดีก็ได้ทรัพย์สมบัติก้อนโตขึ้นมานะ มันจะมีความ reverse อยู่ ถ้า ถ้าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะ ก็มักจะไม่พอใจกับสภาพแวดล้อมของตัวเอง <laughs> เหมือนกับมีปัญหา เฮ้ย ตรงนี้ที่นี่มันแคบไปเล็กไปเสียงดังไป มักจะมีปัญหากับที่อยู่อาศัย เอ่อ อย่าไปคิดมากอะไรมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่าย ต่อมานะคะ ถ้าลัคนามีน แล้วพระอาทิตย์กรกฎ คุณก็จะเป็นแบบว่าน้ำมาเลยนะคะ โรแมนติกสูงมาก High in the sky มักจะมี มักจะอยู่ในจินตนาการของตัวเองมาก แต่มีความไม่นี่สูงนะ อย่างรู้จิตสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย สูงโรแมนติกมากเลย ต้องการอยู่ในที่ที่น่ารื่นรมนะคะ จะไม่ชอบความขัดแย้ง ไม่ชอบสิ่งที่แบบไม่ ไม่ ไม่สวยหรือไม่ หรือมีความขัดแย้งแบบทนทะเลาะกันเยอะๆ อันนี้เขาจะไม่ชอบนะคะ แล้วก็เก็บ เก็บเนื้อเก็บตัวเนาะ ไม่ค่อยพูดกระโตกกระตากเท่าไหร่ เขาจะแบบ ซอฟๆนะคะ ไม่ค่อยกล้าไปหาคนอื่น หรือถ้าชอบใครก็จะเก็บเอาไว้ ยังไม่เข้าไปจีบ รออีกฝ่ายเข้ามาแทน ความเซน ความเซนซิทีฟ ความโรแมนติกเนี่ยมีสูงมากเลยนะคะ แล้วก็เจอความจริงที่มันโหดร้ายเนี่ย แล้วมันจะไม่ค่อยได้ มันจะรับไม่ค่อยได้ คุณก็ protect ตัวเองดีๆ เอ่อ เลือกคบคน แล้วก็เลือกคบคนที่เขาปกป้องคุณได้ โอเคนะคะ เอ่อ ถ้ามีอะไรเรื่องช็อก เรื่อง เรื่องตกใจอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่สามารถรับมือกับมันได้ คือเพราะธาตุน้ำเยอะไง เว้นแต่ว่ามันจะมีธาตุไฟอื่นๆมา balance นะคะ ต้องดูดาวอื่นด้วย แต่ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสูงมากเลย ความเป็นศิลปะก็สูงเช่นเดียวกัน โอเค ครบทั้ง สิบสอง ลัคนาแล้วนะคะ ตรงไหมเอ่ย รู้สึกว่าคุณมีความเป็นพระอาทิตย์หรือเป็นลัคนามากกว่ากัน หรือพอๆกัน แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรนะคะ ถามพี่อุ๋ยในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับชาวกรกฎนะคะ ในวันพุธก็จะมาเจอกับชาวสิงห์ แล้วพบกับพี่อุ๋ยใหม่ในวันพุธนะคะ สวัสดีค่ะ